นี่ก็เป็นอาคารนะครับอาคาร <coughs> อันนี้ก็จะเป็นอาคาร มีทั้งหมดแปดอาคารนะครับอันนี้แต่ละห้องก็พระอยู่แต่ละองค์ แต่ละอาคารก็จะมี มีที่ประดิษฐานพุทธรูปนะครับแล้วก็จะมีน้ำบ่อน้ำ พระสงฆ์ก็ได้ใช้ ใช้ น้ำสงน้ำนะครับแต่ละอาคารมีทั้งหมดแปดอาคาร แปดอาคารแล้วก็สูงห้าชั้นสูงห้าชั้น แต่ละอาคารก็จะมี
ตอนนี้ที่เหลือนี่กี่ชั้นนะ
มีชั้นเดียวชั้นเดียวอยู่ชั้นเดียว ที่เราเห็นในชั้นเดียวแต่ก็จะเป็นลักษณะ
หมายถึงว่าเดิมมันมีห้าชั้น
ใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายถ่าย คือถ้าถ้าไม่ถูกทำลายไม่ถูกเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้แค่ชั้นเดียว ชั้นเดียว อ่า เป็นอาคารที่
นี่ได้ไหมฟักไปแล้วเดี๋ยวก็
ของพระสงฆ์อ่านี่ มีแปดอาคารนะดูดิมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าเราไม่ ไม่เขาเรียกว่า ไม่ถูกทำลายไม่อะไรยังเหลืออยู่ สูงห้าชั้นน่ะแต่ละอาคารนะ ไม่ธรรมดา แล้วก็มีพระสงฆ์อยู่ต้อง สามหมื่นกว่ารูปนะโยม สามหมื่นกว่ารูป คนภายในรัศมี สองร้อยหมู่บ้าน ให้เอามาคนบ้านละสองคน
อือฮึ
เพื่อจะมาดูแลพระสงฆ์ ดูแลพระสงฆ์พระสงฆ์นี่ก็ มีศึกษาเล่าเรียนอย่างเดียววิชาพระไตรปิฎกอย่างเดียววิชาอื่นไม่มี ฉะนั้นเนี่ย แม้แต่พระอี้จังที่ไปที่ ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็พระทังซัมจั๋งก็มาเนี่ย พระทังซัมจั๋งก็จะมีทีมงาน ลิง ลิงก็คือจิตใจโยม มันจะวอกแวกหมูก็จะหิว อยู่เมืองไทยไม่เคยกินมาม่า แต่ว่ามาอยู่นี่มาม่าอร่อย ไอ้หนึ่งก็สัมภาระ เห็นอะไรก็อยากได้
มีหมูมีลิง
อ่านั่นแหะคือคือเป็นธรรม
เตบุไอหมูก็เตบุ
โดยธรรม แล้วก็เขาก็ เอาคัมภีร์ไปที่วัด ใส่ม้าหลังม้าไปไปถึงนั้นม้าตาย
อืม
จึงตั้งว่าชื่อว่าวัดม้าขาว
อืม
ม้าขาวที่ประเทศจีน
ที่จีนเหรอ
อ่าที่จีนนะ ที่พระบรมสารีริกธาตุพระเกี้ยวแก้วที่เขาเอามาเนี่ยฮะ
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ย พระถังซัมจั๋งท่านก็เป็นคนที่ มันไม่ใช่ง่ายครับเดินมาเนี่ยเดินมา ขี่ม้ามา ต้องมี พระราชาออกใบอนุญาตผ่านทาง ส่งต่อๆกันมานะครับจากจีนมาเส้นทางสายไหมนะครับเส้นทางมาเนี่ยกว่าจะมาถึงได้ ถือว่ายิ่งใหญ่ห่างจากนี้ไปหนึ่งกิโลเขาจะมีพิพิธภัณฑ์อยู่ แต่เรา
ไม่เดินแล้วค่ะ
ไม่ไปไม่ใช่ก็คือมันเป็นพิพิธภัณฑ์ใหญ่เขา พระถังของพระถังสังถังจังเนี่ยห่างจากนี้ไปประมาณสักสี่ห้ากิโลนี่นะ อ่าอันนั้นก็เป็นเขาก็ทำให้เป็นที่ระลึกเป็นนั่นของพระถังซัมจั๋งอ่าอันนี้ก็จะเป็นประวัติไว้ อ่าอันนั้นก็เรามาเห็นแค่นี้ก็โอเคแล้วไป